สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้จะมาพูดถึงราคาของตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin กันหน่อยนะครับว่าทิศทางราคานั้นเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นยังไงนะต่อไปนะครับขอเช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะครับ ตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตเองในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ยัง ย่อตัวนะส่วนใหญ่ก็ย่อตัวเป็นเลขสองหลักนะครับ ตัว Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็และก็ยังต่ำนะกว่า หนึ่งแสนเหรียญลงมาอยู่นะ Ethereum อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะลงมาประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ร่วงมาค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ Dogecoin ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Cardano ร่วงลงมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง มาดูตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ บ้างนะใน เมื่อวานนะครับในช่วงวันที่สี่นะกับวันที่ห้านั้นเนี่ย ยังมีการเก็บใน Info ยังเป็นบวกนะไหลเข้ากองทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงราคาที่ร่วงนะครับ อย่างเช่นในช่วงวันที่ห้าเมื่อวานที่ผ่านมานะก็มี Info เป็นบวกไหลเข้ามานะครับ ราคา Bitcoin เอ่อช่วงนั้นก็อยู่ที่ประมาณสัก เก้า หมื่นเจ็ดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ส่วน Ethereum เองนั้นเนี่ยก็ยัง มี Info ไหลเข้าเป็นบวกอยู่เหมือนกันนะเมื่อวานนะครับ อยู่ที่ราคาประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย นั่นเนี่ยก็มีการเก็บ Ethereum เข้ามา ในกองทุน Ethereum อี ที เอฟ ด้วยนะ Spot อี ที เอฟ นะครับแล้วก็วันที่สี่นั้นเนี่ยในช่วง Ethereum ราคาประมาณสัก สองพันแปดร้อย Info Ethereum ก็เก็บมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมีไหลเข้าประมาณสักมูลค่าประมาณสัก สามร้อยเจ็ดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วนผลตอบแทนนะของตัว Bitcoin เองในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นะครับตามสถิติแล้วนั้นเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นเดือนที่ราคาปิดเดือนจะเขียวนะครับสูงกว่าราคา ช่วงที่เปิดมาในช่วง ต้นเดือนนะครับราคาตัว Bitcoin ที่เปิดมาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นั้นเนี่ย ราคาอยู่ที่ เอ่อราคาอยู่ที่ แสนนะแสนสองพันนะ Open Price อยู่ที่แสนสองพันนะดังนั้น ถ้าสถิตินี้ทำซ้ำนั้นเนี่ย ก็อาจจะเห็นนะตัว Bitcoin ปิดนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เหนือ หนึ่งแสนสองพัน ก็เป็นได้นะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยราคาตัว Bitcoin ปิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ขึ้นไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะจาก ราคาช่วง ต้นเดือนนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นปีที่หนึ่งปีหลัง Bitcoin Halving เหมือนกันนะเหมือนกับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งขึ้นไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งก็เป็นปี หลัง Halving เหมือนกันนะเหมือนกับเป็นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ แต่ถ้าดูภาพใหญ่ในตามสถิติแล้วนั้นเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับ จะมีติดลบนั่นเนี่ยก็คือในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะก็คือ ประมาณ ช่วงปีก่อนหนึ่งปีนะก่อน halving เนี่ยติดลบไปนิดเนี่ยไปนิดหน่อยนะประมาณลบ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ปีที่ Bitcoin halving ก็ลบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ปี สองพันสิบสี่ นะครับประมาณสักสองปีหลัง halving ซึ่งก็เป็นปีที่รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นปี bear market ติดลบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือข้อมูลสถิตินะที่ ผลตอบแทนของตัว Bitcoin นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะผลตอบแทน ในเดือนกุมภาพันธ์บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะจากราคาช่วงต้นเดือนนะครับเดือนที่ค่อนข้างย่ำแย่เนี่ยก็จะเป็นช่วง คิว สาม นะสิงหากันยานะครับก็จะเป็นช่วงที่ ราคาของตัว Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะ ติดลบนะครับตามสถิติข้อมูลตรงนี้ และถ้าเกิดเราดูนะครับผลตอบแทนของตัว Bitcoin เอ่อ ลองดูผลตอบแทนของตัว Bitcoin หลัง halving กันบ้างนะครับ เอ่อ โอเค Bitcoin อาร์ โอ ไอ หลัง halving นะ ถ้าเราเทียบ cycle ปัจจุบันนี้นะครับก็คือเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ เทียบกับช่วง halving เส้นสีส้มนะก็คือ halving ในปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ เส้นสีแดงก็คือ halving ในปี สองพันสิบหก ถ้าเทียบกับสอง cycle ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ถ้า Bitcoin เป็นไปตามสอง cycle ที่ผ่านมาก็น่าจะยังมีแนวโน้มที่จะสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปต่อได้อยู่นะครับ ในช่วง cycle นี้นั้นเนี่ย Bitcoin halving ในช่วงที่ Bitcoin halving ก็คือ เดือนประมาณพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่น นะตัวเลขกลมๆประมาณสัก หกหมื่น นะครับ ซึ่ง ในช่วงตัว halving ปี สองพันยี่สิบ นะ ราคาของตัว Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นไป ประมาณสักเจ็ดเท่านะครับของราคาในช่วง halving ส่วนในปี สองพัน cycle ที่ halving เส้นสีแดงนะปี สองพัน สิบสอง ปี สองพันสิบหก นะครับ ขึ้นไป สามสิบ เท่านะจากช่วงราคา halving ครั้งนี้เส้นสีเขียวนะช่วงราคา halving ตอนนั้นอยู่ที่ หกหมื่น เหรียญนะครับ ผมคิดว่าคงไม่น่าจะขึ้นไปได้สูงประมาณเจ็ดเท่านะแต่ก็ ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะทำได้หรือเปล่านะเหมือนกับสอง cycle ที่ผ่านมา <coughs> และถ้าเกิดเราดูตัว Bitcoin อาร์ โอ ไอ นะครับผลตอบแทนของตัว Bitcoin Year to date นะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ <coughs> เทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งปีหลัง halving เหมือนกันนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะเอ่อ pattern ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยพอเปิดปีมา Bitcoin พุ่งขึ้นไปเลยนะประมาณสัก หนึ่งจุดสอง แบบ หนึ่งจุดสองเจ็ด เท่านะของราคาต้นปีหลังจากนั้นก็ร่วงลงมาเลยนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเนี่ยไม่ได้พุ่งขึ้นไปรุนแรงนะกับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพุ่งขึ้นไปนิดหน่อยแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับกว่าราคากว่าราคาที่เปิดช่วงต้นปีนะครับ ตอนนี้ก็ยังขดๆอยู่นะ เท่ากับราคาในช่วงที่เปิดต้นปีนะ แล้วก็ถ้าเกิดในเทียบนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะที่เป็นปีที่ Bitcoin หลัง halving เหมือนกันเนี่ยค่อนข้างที่จะมี pattern คล้ายกันอยู่เหมือนกันนะครับในปี สองพัน ยี่สิบห้า กับในปี สองพันสิบเจ็ด นะ ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยราคา Bitcoin เปิดมานะครับก็ร่วงลงมาเลยนะในช่วงประมาณ วันที่ สิบสอง นะของปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากนั้นก็พุ่งขึ้นไปนะปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยเรายังไม่ได้มีร่วงลงเหมือนกันนะแต่ว่า <coughs> ก็ไม่ได้รุนแรงนะเหมือนกับในปี สองพันสิบเจ็ด นะ แต่ดูแล้วเนี่ยก็ยังเกาะเทรนนะเหมือนกับปี สองพันสิบเจ็ด อยู่นะปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยทะลุแนวต้านขึ้นไปนะก็คือประมาณช่วงวันที่ ห้าสิบ นะครับของปีนะหรือประมาณช่วงเข้าสู่เดือนที่สามนะเลยเดือนที่สองไปประมาณสิบวันนะครับ ก็ทะลุแนวต้านตรงนี้แล้วก็ย่อตัวต่ำลงมาอีกทีนะในช่วงประมาณเดือนที่สามนะครับ ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยราคาจบปลายปีนะประมาณ สิบสาม เท่าของราคาต้นปีนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราเปิดต้นปีนะราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณสัก <coughs> ประมาณสักเอ่อเลขกลมๆประมาณสักแสน <coughs> ประมาณสักแสนเหรียญนะครับ ถ้าขึ้นไป สิบสาม เท่าของของแสนเหรียญนั้นเนี่ยก็ ไปแต่ประมาณหนึ่งล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี เลยนะครับซึ่งผมคิดว่า ไม่น่าจะขึ้นไปได้ขนาดนั้นนะเพราะว่า Bitcoin เริ่มตัวใหญ่ขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้มี Market Cap ที่สามารถวิ่งขึ้นได้เร็วและแรงเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็น <coughs> หนึ่งในสินทรัพย์ที่ มีโอกาสที่จะ <coughs> เติบโตได้เติบโตได้ดีนะกว่าพวกหุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนราคา Bitcoin เองนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก เก้าหมื่นแปดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับซึ่ง pattern ตอนณตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เหมือนยังเหมือนนะกับในช่วงปี สองพัน ยี่สิบสาม อยู่นะครับที่ ในปีสองในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราเห็นว่า Bitcoin ค่อนข้างที่จะมา test นะครับ มีแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะอยู่ช่วงประมาณสัก เก้าหมื่น เหรียญนะครับมา test อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะ มา test ช่วงมาแตะที่ประมาณสัก เก้าหมื่น เหรียญนี้เนี่ย หนึ่งครั้งช่วงวันที่หกเดือน November นะครับพฤศจิกายนแล้วก็หลังจากนั้นอีกทีประมาณวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่ อีกครั้งประมาณ ปลายปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็อีกครั้ง test ตรงนี้สิบสามมกราคมปีสองพันยี่สิบห้าหลุดลงมานิดหน่อยนะแต่ก็โดนรูดซื้อกลับขึ้นไปได้นะครับ และล่าสุดเนี่ยก็มา test ที่ประมาณสัก เก้าหมื่นเหรียญอีกทีนั้นเนี่ยประมาณสักช่วง วันที่สามนะสามวันที่ผ่านมานี่เองนะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะ เป็นจุดที่ เหมาะแก่การตั้งราคาซื้อไว้อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับในจุดนี้ ซึ่งที่ผ่านมานะหกครั้ง ห้าครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่เคยหลุดนะครับยังไม่เคยมีราคาปิด หลุดต่ำกว่าแนวรับที่ เก้าหมื่น เหรียญเลยนะกลับมาแล้วก็เด้งขึ้นไปตลอดได้เลยนะครับ แนวรับถัดไปนั้นเนี่ย ก็ยังเป็นช่วงประมาณสัก เก้าหมื่นห้าพัน นะครับจริงจุดประมาณสัก เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็มี price reaction ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ จุดนี้จุดหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้าจุดเหมือนกันนะที่มี price reaction นะช่วงนี้นะครับ และก็ประมาณสัก เก้าหมื่น เก้าหมื่นเก้า ถึง หนึ่งแสน เนี่ยนี้เนี่ยก็เป็นอีกแนวรับและแนวต้านที่สำคัญเหมือนกันนะครับ Bitcoin เคยทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนั้นเนี่ยประมาณสักใหญ่ๆที่เห็นชัดก็คือหนึ่งครั้งตรงนี้สองครั้งนะครับแล้วก็สาม สามครั้งนะที่ทะลุ หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี ขึ้นไปนะครับ ซึ่ง pattern ตรงนี้ค่อนข้างคล้ายนะกับในช่วงปี สองพัน ปลายปี สองพันยี่สิบสาม คาบเกี่ยวกับต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับที่ มีการแตะนะ test ที่แนวรับตรงนี้หลายที่เหมือนกันนะครับก่อนที่ Bitcoin เนี่ยจะทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะประมาณวันที่ ประมาณวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์นะตอนนี้อยู่วันที่หกนะครับต้องมาลุ้นกันว่า จะสามารถทำซ้ำนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นที่ทะลุแนวต้านตรงนี้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ไหมนะกับในช่วง ต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ซึ่งในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยหลังจากทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะจนถึงเดือนมีนาคมวันที่สามเดือนมีนาคมนะครับตอนนั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปได้ประมาณสัก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าทำซ้ำนะพุ่งขึ้นไปจากแนวรับจากแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปประมาณสัก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย คอยก็ไปอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐได้เลยนะครับ แต่ครั้งนี้นั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะมีความยากกว่าในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่นะเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนี่ยยังไม่ใช่อยู่ในโซนที่เป็นจุด all time high นะครับ ยังเป็นจุดที่ Bitcoin เคยทำราคาในจุดนี้มาก่อนแล้วนะแต่ว่าครั้งนี้นั้นเนี่ย Bitcoin ยังไม่เคยทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้เลยนะครับนี่คือโซนที่ เป็นโซนที่ท้าทายนะกับของตัว Bitcoin เหมือนกันนะครับที่จะวิ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับ ส่วนตัว Bitcoin Dominance เองนะตอนที่ ทำคลิปอยู่นี้นั่นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อยังพุ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องอยู่นะสำหรับตัว Bitcoin Dominance นะครับ ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่า Altcoin Season นะหรือว่าพวก Ethereum อะไรเงี้ยก็ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาพุ่งนะในช่วงที่ Bitcoin Dominance พุ่งขึ้นมาแบบนี้อยู่เหนือเส้น ยี่สิบ Weekly Moving Average ด้วยนะครับ ในช่วง cycle ปี สองพัน สิบเก้า นั้นเนี่ยจะใช้ตัว Fibonacci Retracement วัดนะตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยทำจุดสูงสุดนะ อยู่ที่ระดับประมาณสัก หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Bitcoin Dominance อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะตอนนั้นนะครับ ครั้งนี้เองนั้นเนี่ย ดูเหมือนเราจะทะลุนะครับที่ Fibonacci level ที่ระดับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะระดับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยก็คือจุดนี้นะ ประมาณช่วงนี้ แต่ตอนนี้ทะลุนะไปแตะที่ระดับ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะสำหรับตัว Bitcoin Dominance เอ่อ Ethereum นั้นเนี่ยจะ Ethereum หรือ Altcoin ต่างๆเนี่ยจะยังไม่เราจะยังไม่เห็นพุ่งจนกว่าเราจะเห็นตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ย ย่อตัวต่ำลงมานะครับกว่าเส้น ยี่สิบ Weekly Moving Average เหมือนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับและก็ในช่วงนี้ด้วยนะตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงเวลาตรงนั้นนะ ส่วน Ethereum เองนะครับก็ อยู่ที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช นะครับ แนวรับที่สำคัญนั้นเนี่ยก็ยังเป็นตรงนี้อยู่นะประมาณสัก สองพัน เหรียญ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญนะมาแตะตรงนี้ ในช่วงล่าสุดก็คือวันที่สามเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็โดนลูดนะกลับขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่ง ก็เป็นจุดนะที่น่าสนใจนะครับที่จะตั้งราคาซื้อไว้เหมือนกันนะสำหรับตัว Ethereum ในจุดนี้นะครับที่จะควรจะพิจารณาเหมือนกันนะครับ แต่ Ethereum เองก็ยังไม่สามารถที่จะราคาปิดเหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้อยู่นะครับ อย่างที่บอกก็คือ เอ่อเราจะเห็น Ethereum พุ่งนั่นเนี่ยก็คือ Bitcoin Dominance นั่นเนี่ยต้องย่อตัวต่ำลงมานะครับแบบนี้ก่อนนะ ซึ่ง Ethereum เองถ้าเทียบนะในราคา ยู เอส ดี ตอนนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับถ้าเทียบในราคาของตัว Bitcoin นะตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสองแปด นะครับ Bitcoin ต่อเอ่อหนึ่ง อี ที เอช นะ ก็มา test กันที่แนวรับตรงนี้ได้แล้วนะครับสำหรับตัว อี ที เอช เอ่อแต่ก็ยังไม่ สามารถที่จะ ขึ้นไปอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้อยู่นะครับ จริงถ้าเกิดเราดู zoom in เข้าไปนั้นเนี่ย แต่ตรงนี้นะดูเหมือนจะพุ่งขึ้นไปอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ต้องวิ่งขึ้นไปประมาณสัก เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถึงจะไปอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้นะ และนั่นเราถึงจะเห็นภาพที่ Bitcoin Dominance จะย่อตัวนะครับต่ำลงมากว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average และจะเป็น Ethereum season อย่างแท้จริงนะครับ ตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะ แต่ อี ที เอช เนี่ยผมคิดว่า Fundamental ยังดี แล้วก็ การใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ล่าสุด ทำทีมงานทำหรือลูกลูกเขาเองเนี่ยก็เก็บ Ethereum อยู่เหมือนกันนะ ส่วนตัวอื่นๆนะ ตัว Total T นะครับ มูลค่าตลาดของตัว Altcoin ที่ไม่นับรวมตัว Ethereum ก็อยู่ต่ำนะกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะครับ แต่ให้ดูแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะมา test นะที่ แนวรับนะตรงนี้ได้อยู่นะครับ ดูเหมือนมา test ที่แนวรับตรงนี้นั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะ zoom in เข้าไปก็สามารถที่จะวิ่งนะกลับขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ดูนะว่า altcoin season นั้นเนี่ยมาถึงอย่างแท้จริงหรือยังนะซึ่งดูตามนี้แล้วเนี่ยก็ยัง ไม่มานะสำหรับตัว altcoin season นะครับเราต้องเห็นภาพแบบนี้นะพุ่งขึ้นไปแบบนี้ก่อนนะครับ นั่นถึงจะเห็นเป็น altcoin season อย่างแท้จริงนะ ลองมาดูรายตัวบ้างนะ ตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เองนะก็ zoom in เข้าไปใน time frame daily นะ ก่อนหน้านี้นะในช่วงวันที่สามนั่นเนี่ยก็ย่อตัวกลับลงมา test ที่เส้น ยี่สิบเอ็ด อี เอ็ม เอ เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็ มีแรงรูดซื้อกลับขึ้นไปได้เลยนะครับ ซึ่ง และตอนนี้ก็ยังเทรดอยู่ใน channel ตรงนี้อยู่นะทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นนะแล้วก็ทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นด้วยเหมือนกันนะสำหรับตัว เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ทะลุนะที่ ทำจุดสูงสุด สามารถที่จะกลับไปสู่จุดสูงสุดเดิมได้แล้วนะตัว เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ในช่วงวันที่ สิบสาม เดือนมกราคมนะจากจุดสูงสุดที่เคยทำไว้ ในช่วงประมาณ เดือน ปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะที่ประมาณสักสามเหรียญนะครับช่วงนี้เนี่ย เอ็กซ์ อาร์ พี ค่อนข้างที่จะ รุ่งเรืองเหมือนกันนะครับ หลังในช่วงจริงๆก็เป็นช่วง โดนัลด์ทรัมป์นะที่เข้ามาเป็นเป็นประธานาธิบดีในช่วงสมัยแรกนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เป็นต้นมานะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ย เอ็กซ์ อาร์ พี ทำผลงานได้ไม่ดี เท่าไหร่นักนะเพราะว่า เหตุผลหลักๆเนี่ยก็คือมีการโดนฟ้องร้องจากทางกลตนะของทางสหรัฐอเมริกาในช่วงประมาณ ช่วงนี้ในช่วงที่โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีนั่นเองนะ และแกรี่เกนเซอร์เป็นประธาน เซก นะ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็โดนเล่นตลอดนะครับ แต่ก็อยู่รอดมาได้นะเป็น coin ตัวหนึ่งที่อยู่รอดมาได้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี ถ้าเราเทียบกับตัว Bitcoin ยังทำยังอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้อยู่นะครับ เอ่อเพิ่งจะทำ double bottom ไปนะ coin ตัวไหนที่ทำ double bottom ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะถ้าเป็นกราฟ pattern แบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเด้งขึ้นไปนะ เอ็กซ์ อาร์ พี ทำ double bottom ช่วงนี้นะหลังจากนั้นก็ เด้งขึ้นไปนะครับในช่วง ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะนั่นก็คือ เราก็เลยเห็นนะว่า เอ็กซ์ อาร์ พี ในมูลค่าของดอลลาร์เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปในช่วงนี้นี้ด้วยนะครับเหมือนช่วงนี้เหมือนกันนะทำ double bottom นะอันนั้นก็เด้งขึ้นไปนะ ช่วงนี้ทำ double bottom นะกลับมา test ที่จุดเดิมนะหลังจากนั้นก็ วิ่งขึ้นไปนะ จริงๆถ้ามองย้อนกลับไปตัว Ethereum นะ ตอนนี้เองเนี่ยจริงๆถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยทำ double bottom เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็หวังว่าจะเป็นช่วงที่ Ethereum จะวิ่งขึ้นไปนะครับถ้าดูจาก pattern กราฟตรงนี้นะ ข้ามมาดูที่ตัว เอ ดี เอ นะครับ เอ ดี เอ เอง ยังทำจุดต่ำสุดนะเทรนด์นั่นเนี่ยดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่เป็นขาลงอยู่นะทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงแล้วก็ทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลงนะ แต่ก็ยังไม่หลุดที่แนวรับตรงนี้อยู่นะ อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบสี่เซนต์นะสำหรับตัว เอ ดี เอ เอ ดี เอ เทียบกับตัว Bitcoin นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบหกซาโตชิต่อหนึ่ง เอ ดี เอ นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าจะลงมา test นะที่แนวรับตรงนี้เลยไหมนะที่ประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบซาโตชิต่อหนึ่ง เอ ดี เอ นะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เอ ดี เอ มา test ตรงนี้นะถึงจะพุ่งขึ้นไปนะเป็น เอ ดี เอ season นะเป็นช่วงที่เอาคอยพุ่งขึ้นไปด้วยนะ จริงๆจากจุดนี้นะมาถึงตรงนี้นั่นเนี่ยก็คือต้องล่วงล่วงไปประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมคิดว่ามีแนวโน้มที่จะร่วงลงมาตรงนี้นะมาแตะตรงนี้ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปได้นะสำหรับตัว เอ ดี เอ Dogecoin เองนะครับอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบห้าเซนต์ ก็ มีแนวรับนะที่แข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับที่ประมาณช่วงยี่สิบห้าเซนต์ตรงนี้นะครับ พอลงมาแตะตรงนี้เนี่ยก็มี แรงซื้อกลับนะ หางไส้เทียนเนี่ยอยู่ช่วงประมาณช่วงนี้เลยนะประมาณ ยี่สิบเซนต์นะครับ ยิงเกือบเป็นจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำมาในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย Dogecoin นะครับเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะอยู่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average ด้วยนะตอนนี้ <coughs> เอ่อเหรียญอื่นๆนะตัว ซุยนะครับซุยก็ หลุดนะที่แนวรับตรงนี้ลงมาแล้วนะครับและก็ยัง มีแรงซื้อที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดสามเจ็ด เหรียญนะตอนนี้สำหรับตัวซุย โซน่าเองนะก็ ยังปิ่มๆนะครับอยู่ที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะครับแรงเรียกว่าแรงซื้อกับแรงขายเนี่ยสู้กันอยู่เหมือนกันนะ ลอง zoom in เข้าไปใน time frame daily นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ มา test นะที่แนวรับนะประมาณสัก ช่วง หนึ่งร้อยเก้าสิบเหรียญนะครับ ยิงก็ที่เส้น สีแดงเลยนะเส้น ยี่สิบ weekly moving average เลยนะ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะครับ สัปดาห์นี้พรุ่งนี้ก็คงน่าจับตามองก็คือตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็คือตัวเลข อัตราการว่างงานนะของทางสหรัฐอเมริกานะครับตลาดมองว่าน่าจะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับเดือน ที่แล้วนะ แล้วก็อีกตัวเลขที่น่าสนใจก็คือตัวเงินเฟ้อนะครับที่จะมีการประกาศมาอีกทีวันที่ สิบสอง เดือนสองนะครับเงินเฟ้อปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะของทางทางสหรัฐอเมริกานะครับ เว็บไซต์ Trading Economics นั้นเนี่ย ประเมินนะว่าน่าจะอยู่ที่เท่าเดิมคือ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่อยากมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องช่องก็สามารถ กดเป็นสมาชิกสนับสนุนช่องได้นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ